ทำอย่างนี้กบร้อง
แล้วจะส่งที่อยู่ไปให้เด้อ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ อยู่ใน การสอนน้องแอดมินน้อยนะคะ
อ่ะลอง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 
ที่อยู่ก็ส่งไปไหนอะส่ง
อยู่กับผู้ใหญ่นะคะก็
ส่ง
ไลน์นะ
สอนน้องไปด้วย
ไลน์นี่แหละไลน์ที่อยู่
เออพิมพ์ไปเลยเนาะ
เออพิมพ์ไปเลย
หัดนั่งให้เรียบร้อยด้วยนั่งให้ดีด้วยลูกจะได้น่ารัก
ยืนเต้นไหมลูกยืนเต้นไหม
ถ้าซื้อในเฟซเนี่ยกลัวมันจะไม่แบบนี้ปักแบบนี้ถ้าซื้อที่เจ้าของเขาเลย
ประเทศไทยอีกแล้ว ยืนตรงอีกแล้วประเทศไทยอ่ะ
ยืนตรงเร็ว
ยืนตรงอีกแล้วลูก
ยืน
ประเทศไทยยืนตรงอีกแล้วแอดมินน้อย ยืนดีๆลูกยืนตรงแบบนี้ โดยไทยล้วนไม้รักสมา คีไทยนี่รักสงบ แต่ อ่ะเปลี่ยนเพลงลูกเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ไม่ติดแดงเหรอ บอกไม่ติด
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวก็ไปเอาออกถ้าติดอ่ะติดไหม
ไม่รู้เหมือนกันเลยก็ถามนี่แหละ
ไม่รู้ไม่ได้ติด
ก็ถามมันไม่ติดแดงเพลงประเทศไทย
ก็ยังกลัวจะลิขสิทธิ์
กลัวติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ
เดี๋ยวป้าดูนี่มีรูปอะไรมั่งเนี่ยลูก อ่ะนั่งดีๆนั่งดีๆลูกดูกัน อุ้ยอะไรเนี่ยอันนี้ไก่ A N มด นั่งดีนะลูกอันนี้ A N มด อันนี้ไม่มีอ่ะ อ้าว มีทุกหน้าเลยเหรอลูก อ้าวมีแต่เพลงแม่ไก่อย่างเดียวเหรอลูก เพลงอื่นมีไหม X E A X E X E A อันนี้เมาส์ เมาส์แปลว่าหนู อันนี้ nose แปลว่าจมูกนี่ nose อันนี้ rose แปลว่าดอกกุหลาบนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ อันนี้ sun พระอาทิตย์ อันนี้ tree ต้นไม้
ต้นไม้สองไม้ต้นไม้
อันนี้ pencil ดินสอ อันนี้ orange แปลว่าส้ม อันนี้ จี๊ปรถจี๊ป
รถ
อันนี้ key แปลว่ากุญแจ อันนี้ dog แปลว่าหมาฮะ
องุ่น
องุ่น grape แปลว่าองุ่น
อันนี้เสือเสือ
อันนี้ lion แปลว่าสิงโต สิงโตไม่ใช่เสือสิงโต ถ้าเสือตรงนี้ tiger แปลว่าเสือ ถ้า อะ สิงโตคำรามเหรอลูก
ใช่
มาทางนี้มาคำรามตรงนี้เนี่ยมาคำรามหน้ากล้องอยู่ตรงนี้ลูกตรงนั้นมันไม่ได้อยู่ในกล้องว้ายสิงโตมา ว้ายสิงโตมา นะมีอะไรอีกไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ โอ้โหอันนี้ umbrella แปลว่าร่ม อันนี้อะไรเนาะ
ผม
อันนี้แปลว่าอะไรนะ
อัน นั้นหนู หนูคนปู่จะขาดมัน
ฮะ
หนูมันดูคนปู่ อันนั้นหนู
ลาก่อนตลอดเลยลูก
ว่าไม่ก็เกิดไม่ได้
จะไปไหนก็ไม่รู้ลาก่อนอยู่เลยเลย
โอ้
นับหนึ่งสิลูกหนึ่ง
โช
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งอย่างนั้นไม่น่ารัก
นั่งสวยๆค่ะนั่งสวยๆ
นั่งแบบนี้เออน่ารัก
หนึ่
นี่หนึ่งอยู่นี่หนึ่ง
ง สอง
มันคือมีเปแต่ยาตาแดดแบบมันคือ
สองต้องไล่ไปตรงนี้
นี่สอง
แหง
อันนี้สาม
ตากแดด
สาม
หนูดูด้วยจำด้วยนะอันนี้สี่
ชัดเนาะ
อันนี้ที่สี่
ห้า
ห้าหก
หก
ห้า
ประเทศเฮาเหรอ
เจ็ด
เมื่อไรบ้าง
เจ็ด
แปด
ประเทศเฮา
เก้าสิบ
เก้าสิบอุ้ยอ่ะหนูนับหนึ่งถึง 10สิอ่ะ
แต่ว่าเบอร์โทรก็ปล่อยไป
หนึ่ง
โทรมานี่แหละที่โทรไปนี่ก็เบอร์โทรลูกสาวแล้วก็
แล้วก็
สอง
แล้วก็ แล้วก็
สมัยนี้
แต่แบบนี้
ง่ายเนาะ
ป้าเม็ดน่ะไปตาไปโพดนะยา
อันนี้ tomato มะเขือเทศ
ไม่ได้โป้ลุงให้เจ้าไปปลูก
ลุงให้เจ้าไปปลูก
บ่โอ
อันนี้
เอ้ยจะมานั่งแก่
้ย
cucumber แปลว่าแตงกว
กันทำไมเนี่ย
ปลูกที่เหลือเด้เนาะพื้นที่น้อยๆ
า
ไม่เพาะก่อนเพาะก่อน
อ้อมลงนา
อ๋อก็มีเสียงด้วยเหรอลูก
ถุงดอก
เพาะใส่ถุงก่อนมันขึ้นแล้วก็เจ้าของ
ไม่ต้องเพาะก็ได้อันนี้นะเอาไว้ทิ่มไม่ได้ซื้อก็โอ้
อ้าว
เอาเขาบอกให้เพาะเนาะ
เป็นเหรอ
เขาจะได้รู้ว่าเป็นถ้าเกิดเราไปทิ้งไว้โอ้มันใช่ไหม
องุ่นเหรอ มะม่วงเหรอ
จะไม่ยาก
เราก็ปักนั้นไว้
เพาะใส่ถุง
ถามเราแล้วเราว่าเฮ้ยเอาเม็ดมันออกเอาไปประดับเพาะ
ไป
ถุงเอาไปปุ๊เราว่า
เดี๋ยวนะประลอมไปนะลูก
เพาะโคปุ๊แถวข้างหน้านี่แหละ
ประลอมไปนะ
อ้อมหน้าข้างหน้า
ป้าคนเก่งจะให้ตังค์กินขนมเอาไหม
ตรงแถวนา
เดี๋ยวให้ตังค์ไปซื้อขนมกินเอาไหมคนเก่ง ต่อไปถ้าหนูเป็นเด็ก
ขอบคุณค่ะ
แล้วพวกมายัง
โอ้โหประลอมไม่มีตังค์เลย
ยังถามอยู่
กี่โมงแล้วเนี่ย
ย่าอาชีพมีตังค์ไหม20นะ
ที่แบบบ่ายสาม มีไหมเนี่ย ในกระเป๋านี่
แอดมินต้องเป็นเด็กดีนะลูกนะ นั่งดีๆก่อนนั่งดีๆก่อน้ลูกนั่งดีๆก่อน
โอ ยเปียกหมดเลย
ไม่สั่ง
มา
สั่ง
เอามาใบหนึ่งก่อนให้ป้าย่าแรกป้าแรก
มา ทำกับข้าว
สั่งไปที
เอ๊ะสั่งอีเบิร์ดอันนี้จะมันเบิร์ดจะกิโลจากบ้านนี้
อืม
ยังไม่รู้เลยเขาก็ยังไม่รู้โลเท่าไหร่
เขาก็ยังไม่รู้ไปสั่งเขาอันนั้น
ผลไม้
ไปสั่งเจ้าของเขาเขาก็รู้ ไม่รู้ว่ามัน เอามีดเสร็จ แกะก็ง่ายได้ไวด้วยมันหนักเยอะ
อ่ะ คนเก่งให้รางวัลเด็กดีให้รางวัลเด็กเก่งต้องเป็นเด็กน่ารักนะ
เรียนเก่งนะวันนี้ได้
อ่านหนังสือบ่อยๆนะลูกนะ เดี๋ยวเอาตังค์ไปกินขนมขอบคุณค่าก่อนนี่เวลาไหว้ทำอย่างนี้เลยลูกดู
เรียนเก่งได้ค่าขนมเลยนะ
ดูป้าร้องก่อนไม่ใช่กราบอย่างนี้
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ยายมันมีคน
ฮะ
ลูกอ่ะ
น่ะ
ฮะ
นี่ว่าเขาเรียก
พี่ตะวันอยู่นี่ค่ะ
ได้ยินแล้ว
พี่ก็ปูเรียก
เก็บไว้เก็บตังค์ไว้ลูกไปซื้อขนม
โอ้เด็กดีตั้งใจเรียนได้ค่าขนมเลย มานี่มาเล่นเม็ดมะขามนี่เล่นเป็นไหมนี่
เอามาเข้าถุงไว้เร็ว
ไปเอาน้ำออกก่อนเด้อ
เร็วเอาข้ามเอานี่ออกมาแม่เอามาเข้าตู้เอามาเข้ากระเป๋าไว้ให้แม่
โอ้เม็ดใหญ่ เด็กดีวันนี้ตั้งใจเรียนจังเลย เด็กดีตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ
ไม่ได้ ลงแล้วไว้
เร็วอ่านเร็ว เอามีบุญร้องเหรอ อ๋ออันนั้นแมวบุญบ่ลูก น่านแมวบุญร้องแล้ว แต่ว่ามันนอนอยู่นะ แมวบุญมันนอนอยู่นะ ว้าว ของค่อยน่ะมาพูดยุกกนึงเลยมันมีเป็นมากจ้าเพียงยาเลยยาจะใหญ่หูเต็ก
มันต้องเอาตอน
เอาตอนนั้นแล้วตอนเจอเขาเอามาแจกแล้ว
บอกเอาเขามาแจกนะบอก
ของคนอื่นเขาน่ะเป็นอยู่
เป็นอันนี้ก็
ของแม่บางไห้นะต้นน้อยๆนะเป็น
อยู่ตาหานต้นบักใหญ่นะ
ของค่อย ของค่อยว่าต้นใหญ่ต้นงามมันมีเป็นจ้าปีอยู่จน
ของบักกล้องอันของบักกล้องกับมาปูเซิร์ ไปหิมสวนแล้วก็ล่ามาของ ส่วนอีแอนจนว่าอ่ะ
ว้าว
มันก็บอกว่ากินน้ำเดนี่ละมันบอกกินโลดมันบอกนี่ละ มันก็ไม่ได้ยากเลยเจ้าอย่าไปกินก็เอาโลด มันประมาณทางของเฮาเขาไปปูต้นยางไปปูต้นเดียว
โอ๊ยไอ้นี่มันอึดอัดวะ
พูดต้นยางมันไปมันไม่ได้มันมาแล้วคือ
มันก็มาเฮาแล้วก็เฮาไม่ได้ปูยาง
มันอึดอัด
ได้เริ่มเขาเอียนนั่นละ เนี่ยยังไง เดี๋ยวไปพูดแต่หายเอาไปพูดแต่ ของมัน
เอาเลย
เดี๋ยวถ่ายแกะมันมาขายก็ เอา ขากล้องให้ดีกว่า
ผ้าแดน
ไม่ได้ถ่ายอยู่ป่ะเนี่ย
ผ้าแดน
เราไว้บ้าง ยายเพิ่งละได้
เอออย่าเพิ่งเออจะไม่ได้ถ่ายหรอวะ ไปเอาแม่เอาลง โอเค ก็ยังไม่ถ่ายถ้าเอาไปที่บ้านบอกก่อน
เออ มาลูกมาแม่ลูกก่อน ลูกก่อนเออแม่บุญร้องแม่บุญร้อง แม่บุญร้องว้าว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 
ถ่าย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ